สวัสดีครับ จะพามา ทดสอบครับ กับชุด ชุดบนหนึ่งร้อยยี่สิบเซนชักหกสิบห้านะครับ ตัวนี้จะเป็นมือสอด เป็นมือสอดไม้ไปดูนะครับ ราคา สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ส่วนยางนะครับ ยางเสริมสีแดงเนี่ยเราสามารถตัดสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ ยางเสริมเนี่ยปกติผมใส่โรลเลอร์นะครับ ยางเสริมตัวนี้ เป็นความยาวขนาดเท่ากับตัวนี้นะครับปกติตัดสั้น อยู่ประมาณสัก สิบ ห้า สิบหกเซนก็ กำลังสวยนะครับอันนี้คือยาวไป แต่ว่า มันก็ช่วยช่วยให้แรงขึ้นได้อยู่ครับ เป็นแนวทางครับเผื่อใครสงสัยว่าใส่ยังไงนะ ใส่ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองที่สิบห้าเมตรนะครับเป้าจะอยู่ที่กองดิน สีขาวนะครับ กระป๋องนะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับผม ประมาณนี้นะครับใส่ยางสองคู่ ระยะชักหกสิบห้าครับรางหนึ่งร้อยยี่สิบเซน กับระยะสิบห้าเมตรนะครับ เดี๋ยวลองดูครับผม พร้อมครับ ไปแล้วครับผม ก็คือยางสั้นนะครับยางมันยาวเวลายิงไปมันก็จะ อย่างเงี้ย นะครับมันมันจะเกะกะ แต่ความแรงใช้ได้นะครับ